จะเป็นอย่างไรเมื่อมีคู่เลข เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ในเบอร์มือถือ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์
คู่เลข เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด คู่เลขนี้คือคู่เลขของผู้มีวิสัยทัศน์นัดมองการไกล คนที่ชอบสิ่งแปลกใหม่ ทันสมัย ไอที เทคโนโลยี รวมถึงโซเชียล คู่เลขนี้จะมีความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ มักมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ กะเกณฑ์ลงทุนสิ่งใดๆ สิ่งนั้นมักจะรุ่งและล้ำสมัยกว่าผู้อื่น โดยเฉพาะ นำมาใช้ในการลงทุน ก็มักจะได้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าจากเซนส์ที่ตัวเองคิด รวมถึงงานด้านคอมพิวเตอร์ งานไอที งานของโบราณ พระเครื่อง เครื่องรางของขลัง ก็สามารถทำได้ดี เจ้าของเบอร์นี้ เจ้าของคู่เลขนี้ มักจะมีชีวิตที่รุ่งโรจน์ ร่ำรวย สำเร็จ มีทรัพย์ และมีความมั่นคงทางการเงิน เป็น และมักจะเป็นคนที่ใจบุญ จิตใจดี มีศีล และพูดจาตรงไปตรงมา ถือว่าเป็นคู่เลขที่ดี อีกคู่เลขหนึ่งครับ
ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ซิมลัคกี้นัมเบอร์